ห้าสิบตังค์พี่น้องครับ อย่างนี้แพงอยู่เราจ่ายถึงห้าบาทต่อไปค่าไฟเราจะลดเหลือสามบาทห้าสิบตังค์พี่น้องครับ นี่ผมพูดไปกี่ข้อแล้วสี่ข้อห้าข้อแล้วข้อแล้ว ห้า ประกันยางปาล์มซอง ผู้สูงอายุสามเด็กสี่ไฟห้าพอแล้วเลิกแล้วว่าคืนนี้พอไม่ต้องพูดนะ พอห้าอย่างนะ ห้าข้อแล้ว อ่าส่วนเรียนผมไม่ตามบอกคนรวยเพ่พวกเรียน ถูกไหมเพราะคนเรียนเราไม่ต้องพูดเพราะเขาเล่นตังเป็นโล่เพ่ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ผมเลยบอกกับพี่น้องครับ เวลาเลือกตั้งมันจะมีสิ่งแปลกปลอมอยู่สามอย่างครับ อย่างแรกนับญาติ อันนี้ผมลูกใหญ่นี่นี่ตรวจนามสกุลนี้นี่ คือถ้านามสกุลพอไม่พอไปถึงตรวจตรวจไม่พอไปซุปเปอร์ตรวจเลย <laughs> นี่ตรวจได้กับคนนี้เป็นญาติกับเติ้นครั้งนี้เติ้นตั้งเหลือกผมแต่งานไม่เคยมาแต่ว่า กับซ่อง แหลกบ้านเติ้นเรามาทุกงานนั่น ช่วยเลย เราเป็นผู้แทนมาเราช่วยกันรอบโมเลยผู้แทนช่วยกันรอบโมเพื่อกฎหมายผมนี่ทำเองเดือนสองพัน มาเคลมพ้นงานอยู่ สามก็คือวันนี้จดชื่อ จดชื่อเลย อย่างที่คนตรงนี้ปันปลื้มมัง แล้วก็จ่ายเลย จ่าย นี่นามเปิดแค่นี้ไม่รู้ตื้อใครถ้าทื่อปักการเมืองเงินปกกับผม <laughs> ไม่วางตัวเป็นกลางปกกับผมแต่นายอำเภอที่เคารพ ผมไม่รู้ตื้อใครนะแต่ว่านะถ้าตื้อเราก็อยู่แหน่งๆไว้ <laughs> ถูกไหมครับ เพราะผมเลยบอกว่าเราต้องเลือกนักการเมืองมืออาชีพครับ พี่น้องแล่เปิดตั้งนโยบาย เวลาเปิดปราศัยต้องมาบอกว่าสี่ปีข้างหน้าจะทำอะไรกับพี่น้อง สี่ปีนี้ที่ผ่านทำอะไรมาบาง คุณจอมไกรสวัสดิวงศ์โซ่จอมมุดนี่ คือแกมุดไม่มุดนี่พี่น้องคนนี้ แกเป็นตั้งโซ่จอผมรู้จักเลยเป็นผู้ใหญ่มุดตอนนั้นผมอายุสิบหกสิบเจ็ดปีเลย แกไปอ่ะพอแกบ้านลงโซ่จอพอว่าผู้ใหญ่มุดลงโซ่จอแกทีมเราแกตรงใหญ่ วันหนึ่งเป็นรองนายก ของคุณกนกพรเดชเดโช แกบอกกับแม่ผมวันที่เป็นรองนายกครั้งแรกว่านายกต่อยเออ